สวัสดีครับทุกท่าน ขณะนี้กลับมาอีกครั้งนะครับ ตอนนี้บ้านก็ปรับปรุงขึ้นแล้วนะครับ หลังคาแบบนี้นะครับ ส่วนประตูจากตรงขอบก็ย้ายมาตรงกลางนะครับ ตอนนี้จะสาธิต การ ทำนี่นะครับ ladder บันไดนะครับ ทำอย่างนี้นะ stick พอไหม พอพอ วางเป็นรูปแบบนี้นะครับ น่าจะได้ ladder มาสองอันนะครับ ก็คือบันไดนะครับ วิธีการใช้ก็คือส่วนที่เหลือปรับปรุง ก็คลิกขวาที่บล็อกนะครับ แล้วมันก็จะวางด้านข้างบล็อกอย่างนี้ เมื่อวิธีใช้ก็คือเราก็เดินขึ้น เดินไปชนแล้วมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเขาตรงนี้ก่อนนะครับ กันตก ขึ้นมาดี ลงไปทำไม แล้วก็จะมาสอนวิธีทำ trapdoor นะครับ เอาไม้ wooden plank วางไว้อย่างนี้ครับ หรือว่าเอาอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็จะได้ trapdoor มาสองอัน trapdoor วิธีการใช้ก็คือ เอา ไปโยน เอาวางตอนไหน ยังไม่สาธิตเลย วิธีการใช้ก็นะครับ คือ วางไว้กับติดบล็อกนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วมันก็จะลงมาด้านล่างของบล็อกนั้น อยู่ติดล่างของบล็อกนั้นนะครับ เมื่อเราคลิกขวานะครับ หรือคลิกซ้ายนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มันก็จะพับติด เอา อย่าเล่นประตู ทำอย่างนี้นะครับ เราสามารถกระโดดเหยียบมันได้นะ แล้วก็อย่างนี้ได้ วิธีการใช้ trapdoor ก็มีหลากหลายนะครับ สามารถทำเป็นประตูใต้ดินแบบนี้ก็ได้นะครับ เราก็ต้องเปิดปิดอย่างนี้ก่อนนะครับ ถึงจะสามารถทำได้นะ เดี๋ยวเก็บก่อนนะครับ แล้วก็วิธีทำเตียงนะครับ ทำอย่างนี้ครับ วาง wooden plank ไว้ที่พื้นฐานนะ แล้วก็วาง วูนะครับ ขนแกะ อ๋อ แล้วก็ลืมบอกไปนะครับ ผมใช้ texture pack นะครับ มันก็เลยดูไม่เหมือนเดิมนะครับ มันจะดูเรียบๆหน่อยนะครับ สบายตา ส่วนตรงนี้ก็คือห้องนอนนะ ปรับปรุงใหม่แล้ว โอ้ ยังไม่เสร็จ วางผิด ตรงนี้ค่อยปรับปรุง เอาทำ button อีก โอ้ย รีบเผาไปไหน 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 ตอนนี้ก็กินอาหารก่อนนะครับ อ๋อ พวกสวิตช์อย่างนี้ครับ เมื่อเรา อันนี้คือ button นะครับ ใช้ เออ มี stone ไหม เอา stone มา จะสาธิต เอา มา วิธีการทำ button นะครับ ก็คือวางแนวอย่างนี้นะครับ หรือเราจะวางในตัวเราก็ได้นะครับ เราก็จะได้ button มาหนึ่งอันนะครับ วิธีการใช้ button ก็คือคลิกซ้ายหรือคลิกขวา แต่แนะนำคลิกขวาดีกว่านะครับ ถ้าคลิกซ้ายมันจะเป็นการตีนะ ก็คือ button เมื่อกดแล้วมันก็จะไม่ได้ค้างนะ มันก็คือมันจะกดแล้วมันก็จะมีระยะชั่วคราวนะ แล้วก็สวิตช์อีกอันหนึ่งก็คือ lever นะครับ เอา stick ไว้ด้านบนแล้วก็ cobblestone ไว้ด้านล่างนะครับ ก็จะได้ lever นะครับ lever ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ กดครั้งหนึ่งแล้วมันก็จะเปิดค้าง ตลอด นะครับ แล้วถ้าปล่อยมันก็จะปิดตลอด แล้วก็การทำ fence นะครับ ก็คือรั้วนะครับ ทำอย่างนี้นะครับ ขออนุญาต craft stick ก่อนนะครับ ก็นำ stick มาวาง แบบนี้นะครับ หกช่องจะได้ fence มา ทุกหกช่องจะได้หนึ่ง จะได้สอง fence จะได้สองอัน แล้วก็ fence gate นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะ ขอทำ วิธีการทำ fence gate นะครับ ก็คือ วางอย่างนี้นะครับ stick สอง สี่อันวาง อย่างนี้ครับ แล้วก็ wooden plank ตรงกลาง จะมาตอนนี้ก็แนะนำก่อนนะครับ fence ก็คือรั้วนะครับ ถ้าวางสองอันติดกันก็จะเป็นแบบนี้ เราไม่สามารถกระโดดข้าม fence ได้นะครับ ถูกครับ แล้วก็ fence gate นะครับ จะเป็นอย่างนี้ หน้าตาเป็นอย่างนี้ ถ้าวางล้อมรอบกับ fence มันก็จะดูเหมือนประตูเนี่ย มันก็เหมือนประตูสวนฟาร์ม เมื่อคลิกขวาแล้วมันก็จะเปิดนะครับ เปิดด้านที่ ผลักเหมือนมันจะผลักไปนะครับ ไม่ ไม่ดัน เอ้ย ยังไม่ได้สอนทำบันไดเลย รีบไปไหน
ได้บันไดอะ
วางไว้อย่างนั้นแหละ จะทำชั้นสองอยู่ วิธีการทำนะครับ บันไดแบบนี้นะครับ ก็คือเราสามารถเดินขึ้นได้เลยนะครับ ทำอย่างนี้นะครับ วางอย่างนี้นะครับ หรือเราจะวางอย่างนี้ก็ได้นะครับ ไม่ได้ wooden จริง เออ มันก็จะเป็นบันไดไม้นะครับ เราต้องวาง ด้าน หน้าเรานะครับ มันถึงจะวางไปข้างหน้า แต่ว่าถ้าเราทุบมันออกนะครับ มันก็จะได้แค่ wooden plank อันเดียวนะครับ ก็จะไม่คุ้มนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาวางก็ต้องระวังหน่อยนะครับ ขอครับทัชนะ อืม ตอนนี้ผมก็จะทำสวนข้างๆบ้าน ก็ต้อง ป้องกันไม่ให้ตัวอะไรมาเหยียบนะครับ เพราะถ้ามีตัวอะไรมาเหยียบฟาร์มจะพัง
ดีใจ
ก็วางอย่างนี้จะดูเหมือนสวน ผมจะวางอย่างแบบนี้นะ วิธีเข้าก็เปิดเป็นเกตเข้าไปนะ แบบนี้สามารถป้องกัน monster และสัตว์ต่างๆเข้าไปได้นะ ซึ่งปกติแล้ว monster กับสัตว์จะไม่เกิดในน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวล นะครับ ขอวางบล็อกเพิ่ม เดี๋ยวผมค่อยมาทำ ทำต่อนะครับ เดี๋ยวจะไปอย่างอื่นก่อนนะครับ ไปแนะนำอย่างอื่นก่อน เพราะสวนผมก็สามารถทำตอนนี้ได้นะครับ อืม เพราะตอนนี้ก็ใกล้มืดแล้วนะครับ จะถือโอกาสผจญภัยด้วยเลย เดี๋ยวขอเก็บของกันนะครับ เดี๋ยวตายของตก สำหรับที่จะแพ็กก็ ตอนนี้ก็ไปศึกษาเองก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าว่างๆผมจะช่วยสอนนะ ตอนนี้ก็เก็บของไม่จำเป็นก่อนนะครับ ที่ไม่น่าจะได้ใช้นะ โอ้แล้วก็ ลืมสอน
เปิดลูกนี้ไม่ผ่าน
ลืมสอน เมื่อ เรานับ หลายๆคนคงอยากได้กระจกใช่ไหมครับ กระจกใสๆนะครับ ก็ไม่รู้วิธีทำใช่ไหมครับ วิธีทำก็คือนำแซนนะครับ หรือทรายนั่นแหละไปวางในเตาเผาก็เอาไปเผาครับ เมื่อเผาเสร็จแล้วเราก็จะได้แกลสนะครับ เป็นกระจกใส เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะใส แต่ว่า monster ข้างนอกจะไม่เห็นเรานะครับ มันจะไม่เห็นเราแต่เราเห็นมันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็เตรียมไปผจญภัยก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเก็บของให้เสร็จก่อนนะ ตอนนี้ก็ได้เวลาผจญภัยแล้วนะครับ แนะนำนะครับ ถ้าเล่นใน Single Player นะครับ เราควรจะตั้งหลักให้ได้ก่อนนะครับ แล้วค่อยจะ โอ้ ดอกไม้หลายๆคนคงไม่รู้นะครับว่ามันเอาไว้ทำอะไร ก็คือเมื่อเรานำไปวางตรงช่อง crafting หรือเราก็จะได้สีเหลืองมานะครับ เอาไว้ย้อมสีขนแกะอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนทีหลังนะครับ แล้วก็วิธีการหาด้วยนะ เผื่อบางคนหาเจอ ตอนนี้ก็จะไปผจญภัยนะครับ ตอนนี้ผมปรับไว้แสงไว้สูงนะครับ เดี๋ยวจะไม่มีใครมองเห็นนะครับ ถ้าผมปรับต่ำนะขาดไม่ได้ โอ้ skeleton นะครับ ตอนนี้มันจะยิงแมงมุม เอ้ย มันจะยิงธนู พูดผิดนะครับ แล้วก็ระวัง creeper ระเบิด อันนี้แมงมุมเมื่อเราฆ่ามันได้แล้ว เราก็จะได้ใยแมงมุมมานะครับ มันจะพุ่งกระโจนใส่เรา ระวัง เดี๋ยวสาธิตให้ดูนะครับ สเกลมันจะยิงอย่างนี้ครับ ยิง เราควรวิ่งซิกแซกหลบแล้วเข้าไปฟันนะครับ โอ้ย โอ้ย สามตัว โอ้ นี่คือซอมบี้นะ อย่าไปสนใจ โอ้ย เห็น ซอมบี้ตีประชิด แต่มันก็ความถึกเท่าตัวอื่นนะครับ แนะนำนะครับ รีบจัดการสเกล เสร็จแล้วก็ creeper นะครับ ซอมบี้จัดการตัวสุดท้ายก็ได้ครับ มันช้า แต่ creeper เราเผลอนี่ บึ้ม มีโอกาสตายเลยนะครับ อ๋อ แล้วก็ตัวดำๆสูงๆ นั่นก็คือ Enderman ครับ Enderman มันสามารถหยิบบล็อกได้หนึ่งบล็อกนะครับ และก่อนที่มันจะหยิบบล็อกใหม่ มันก็จะวางบล็อกนั้นไว้ตรงที่มันจะหยิบบล็อกใหม่ก่อนนะครับ มันถึงจะวางบล็อกใหม่ได้ มันถึงจะหยิบบล็อกใหม่ได้ แนะนำนะครับ อย่ากินตอนหิวมากๆแล้วครับ แนะนำให้รีบกินตอนมันเริ่มหิวนะครับ เพราะว่าถ้าเรากินตอนมันหิวมากๆ ถ้าเรายังไม่กินเรื่อยๆนะ มันก็จะลดด้วยความเร็วเกือบจะคงที่นะครับ ซึ่งถ้าเรากินไปเลยมันก็จะ ถ้าเรากินไปเลยมันก็จะเก็บไป ตอนกลางคืนถ้าไม่แน่จริงอย่าออกมานะครับ แนะนำนะครับ ตอนกลางคืนมันไม่ได้ มันไม่ได้ง่ายเหมือนที่ผมออกมานะครับ ผมเล่น Minecraft ห้าแล้วนะครับ ผมก็เลยชินในการออกมาแล้วครับ ยิ่ง หนึ่งจุดแปดจุดหนึ่ง จะทำให้เราสู้ได้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเจอลาวาบนผิวดินอย่างนี้ก็ เป็นเรื่องปกตินะครับ มันอาจจะมีได้ และเมื่อลาวาถูกกับน้ำเราก็จะได้ cobblestone นะครับ ยกเว้นต้นต้นลาวาหรือต้นน้ำนะครับ ที่โดนเนื้อ ที่ไปโดน มันก็จะกลายเป็นหิน obsidian นะครับ แต่ส่วนใหญ่ น้ำมักจะไปโดนลาวามากกว่า ส่วนลาวาบนผิวดินมันถึงจะเป็นโดนเว้ย creeper creeper เป็นตัวอันตรายมากครับ อย่าไปยุ่งกับมันมากครับ ถ้าไม่รู้เทคนิค อย่างถ่องแท้ แต่ว่าถ้าเราขี้เกียจขุดก็ถือโอกาสใช้มันได้นะครับ โอ๊ย อืม แนะนำนะครับ กระโดดตีมันจะเข้า โอ้ creeper โดนลุม ด้านหน้าซอมบี้ด้านหลัง creeper เกือบตาย เอ้าหลุดอีกแล้ว โอ้หลุดอะไรบ่อยจัง น้องผมชอบหลุดบ่อยนะครับ ไม่รู้เป็นไร ช่วงนี้เน็ตผมก็ไม่ค่อยดี แต่ตอนนี้ผมจำทางกลับบ้านไม่ได้แล้ว แต่ตอนนี้ก็เช้าแล้วครับ เอาเป็นว่าตอนนี้ก็จบคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ